หนึ่ง
สวัสดีครับ เรามาดู Android ร้อยนะครับ ตั้งค่าอย่างไงไม่ให้จอดับเองนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งนะครับ เบื้องต้นเรามาที่ ดิจิตอลทีวีนะครับ เข้ามาที่ดิจิตอลทีวีนะครับ นะฮะ โหมดทีวีต้อนก่อนนะครับ แล้วกดที่เมนูนะครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเธอทั้งขาว
กดที่เมนู นะฮะ ให้ขึ้นเมนูตัวนี้มานะครับ
ทั้งสวย
เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนนะครับ
ดูดีแตกต่างกันผมว่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
นะฮะเรากดที่เมนูนะครับ กดที่เมนู แล้วก็จะขึ้นรายการเมนูนี้มานะครับ ให้เลื่อนไปที่ ตัวตั้งค่าชั้นสูงนะครับ แล้วก็กด มาตรงนี้นะครับ ไปที่โหมด Sleep อ่ะเข้าสู่โหมด Sleep นี้นะครับ มันจะมีเวลานะครับ แปด ชั่วโมง หก ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แล้วก็คำว่าไม่เลยนะครับ เราเลือกที่คำว่าไม่เลยนะครับ นะเลือกคำว่าไม่เลยนะครับ ไม่ให้มันไม่ให้มัน sleep นะครับ ไม่ให้มันนอนนั่นเองนะครับ นะเราก็ back ออกไป นะครับ แค่นี้ก็ทีวีเราก็จะ จะจะ เราตั้งเวลาไว้แล้วมันก็จะไม่ไม่ไม่ดับเองนะครับ